สวัสดีครับทุกคนพบกับผม KKgitara อีกเช่นเคยและในวันนี้เราก็กลับกันมาอยู่กันในเกม Far Cry New Dawn ในโลกที่ล่มสลายเพราะว่านิวเคลียร์อย่างนี้แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีสัตว์ที่กลายพันธุ์ซึ่งในภาคนี้ครับสัตว์กลายพันธุ์จะมีอยู่หลักๆทั้งหมด4ตัวนั่นก็คือควายไบซัน เสือพูม่า หมีและหมูป่า ยิงอะไรกันครับผม ขอผมจอยหน่อยสิ ยิงอยู่นั่นแหละไม่หยุดสักที เอาไหน หมดยังฮัลโหล โอเค และแน่นอนครับว่าการที่เราจะใช้ปืนไปไล่ยิงนั้นมันก็ง่ายเกินไปเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเราจะใช้หมัดไปไล่ต่อยกันดีกว่า มันคงจะมันน่าดูนะ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าอย่างนั้นผมขอเวลาออกเดินทางแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับมาเจอกันโอเค let's go มาแล้วกับสัตว์กลายพันธุ์ตัวแรกที่เราจะมาสู้ในวันนี้นั่นก็คือควายไบซัน ว่าแต่มันอยู่ไหน ฮัลโหล อยู่ไหนล่ะพี่ เอ๊ะ หายไปไหนวะ ไม่ใช่ หรือว่า พี่แกยังไม่สปอนว่ะ เอ้ย นี่ไง โจทย์ของเรา สบายใจเลยนะ มา ลุย แบบนี้ต้อง ค่อยๆย่องเข้าไปแล้วหลอยข้างหลัง กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ ฮ่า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  เอ้ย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  โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย รู้ตัวได้ไง ไม่แฟร์ไม่จะตายแล้วจ้า ดีแล้ว ขอฮิวแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาดิ เอาดิ yes เอาดิเอาดิอ้าวขวิดไม่ได้ขวิดไม่ได้ขวิดไม่ได้อะ <laughs> แค่นี้เองเหรอ โธ่ นึกว่าจะแข็งแกร่งกว่านี้โธ่ เราไปลุยตัวถัดไปกันดีกว่าทุกคนไป และนี่ก็คือตัวที่สองที่เราจะไปลุยกันนั่นก็คือเสือพูม่ากลายพันธุ์ ตัวนี้นี่น่าจะอันตรายกว่าตัวที่แล้วเพราะมันใช้ได้ทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยวในการที่จะมาขย่ำเราแต่ใครสนล่ะ ลุยกันต่อ ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว มันคงไม่ใช่อยู่ดีๆก็โผล่มากระโจนใส่นะ
Yeah.
โอเค ถึงจุดสปอนมันแล้ว แต่พี่แกอยู่ไหนก่อน สวัสดีฮะ เอ หรือมันไปสปอนข้างล่างวะ ไม่ลงไปก็ไม่รู้ สวัสดีพี่กวาง พี่กวางเห็นเสือพูม่าไหม เฮ้ยเสียง อ๋อ ตัวปกติ ใจเย็นเย็น ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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 จะตายจะตาย โอ้แย่ แย่จริง แย่จริงแย่
3 days later.
ให้ตายสิ เมื่อไหร่มันจะสปอน สปอนสักที เราไป ฆ่าตัว elite นั้นลอยว่ะ เด็บเด็บเด็บกระเด็บกระเด็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอย่างนี้ ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ด้วยอื้ออื้อ อื้อ อื้อพลังแห่งมัดพลังแห่งมัด โอ้โห โอ้ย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  แรงจังอ่ะเออ ใจเย็นเย็นดิพี่ชาย ใจเย็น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 จะตายจะตายจะตายแล้วโอ้ย หลบนะโอ้โหขอฮิวกันดิ โอ้โห อือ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  หนีแล้วจ้า หนีแล้วจ้าขึ้นมานี่นะ มาสู้กันบนนี้ โอ้โหย อือ มาพุ่งมาโอ้โห อืออืออือ พลังแห่งหมัดไง yes ได้แค่นี้เองเหรอ นึกว่าจะโหดกว่านี้ โถเอ้ยเจ้าเสือน้อย เอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทำ challenge ในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย